สิ่งที่จิตใจของคุณต้องการการเยียวยาที่สุดในตอนนี้คืออะไร อ่ะ มาดูใบแรก Rest and Reconsider มีอะไรบางอย่างที่จักรวาลอยากจะให้คุณหยุด pause และตัดก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก็ตามเนาะ แล้วก็ดูก่อนว่ามันเป็นเรื่องของการพยายามที่จะควบคุม control อะไรสถานการณ์อะไรอยู่หรือเปล่า Challenge time แล้วก็ Opportunity Beckon Helpless and Hopeless อืม อันนี้ลิสมองว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณอาจจะเจอกับความท้าทายอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วเหมือนกับมันเป็นความยากลำบากอะไรสักอย่างและคุณรู้สึกเหมือนถูกสั่นสะเทือนจากข้างในและเอ่อมีความพยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการให้มันเป็น แต่จักรวาลขอให้คุณพักก่อน พักแล้วลองพิจารณาดูว่าความรู้สึกอยาก control เนี้ยมันมาจากความกลัวอะไร มันมาจากความรู้สึกกลัวอะไร เรารู้สึกเหมือนมันหมดหวังมันสิ้นท่าอะไร มันคุณคุณรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าฉันไม่ทำสิ่งเนี้ยฉันจะกลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ ถ้าฉันไม่ทำสิ่งเนี้ยฉันจะกลายเป็นคนที่ดูจะหมดหวังในตัวเอง ถามตัวเองหน่อยว่าปมเนี้ยมันมาจากไหน มันมาจากอะไร ถ้าคุณทำได้เนี่ย มันเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะใช้สถานการณ์เนี้ยมองไปเห็นสิ่งที่ตัวเองต้องแก้ไขในตัวเอง และมันจะทำให้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวในตัวเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าความกลัวในตัวเองเนี้ยมันมาจากอะไรได้บ้าง ความกลัวในการ เอ่อ โดยปกติแล้วในทางจิตวิทยาการที่เราพยายามที่จะควบคุมอะไรสักอย่างมันมาจากความกลัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเราอยากจะควบคุมคนรัก เรา เรากลัวเขาจะทิ้งเราไปอะไรแบบเนี้ย เออ มันมีความกลัวอยู่ข้างใน ดูซิว่ามันเป็นความกลัวเกี่ยวกับอะไร เอ่อ reach out อันนี้ลิสมองว่ามันคือความกลัวที่เรา เออเรามีความกลัวจริงๆแหละ เพราะว่า reach out เนี่ยลิสสัมผัสได้ถึงว่ามันมีหลายครั้งที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากจะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่ว่าคุณน่ะไม่กล้า เพราะว่า คุณไม่อยากจะแสดงด้านอ่อนแอของคุณออกไปอะไรแบบนั้นน่ะ คุณกลัวว่าถ้าคุณขอความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างแล้วอ่ะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยดี มันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คุณมีภาพลักษณ์บางอย่างที่ไม่อยากสูญเสียต่อหน้าคนอื่นแหละ อืม แต่จักรวาลก็บอกว่าการขอความช่วยเหลือนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องปกติมากๆของคนที่เขารู้สึกดีต่อกัน คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันน่ะ เขาจะโอเคกับการยื่นมือเข้าช่วยเหลือคุณ ถ้าสมมติว่าคุณกำลังพยายามคนเดียวอย่างเต็มที่แล้ว แล้วมันสุดเอื้อมมือของคุณที่จะจัดการได้อะไรเงี้ย การขอความช่วยเหลือเป็นเรื่องที่ปกติมาก และเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ การที่คุณกลัวไม่กล้าขอความช่วยเหลือนั้นมาจากปมภายในใจของคุณ เป็นความเปราะบางบางอย่างของคุณที่มันรอให้คุณกลับไปมองมัน ทำความเข้าใจมันและแก้ไขมันค่ะ การพยายาม control คือความกลัว เพราะฉะนั้น reach out ไปขอความช่วยเหลือ และก็เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ มันเข้าใจได้ คนที่รักกัน คน คนที่รักกัน คนที่แคร์กัน คนที่ใส่ใจกัน เขาพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณไม่ได้วางใจในการให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือคุณบ้าง คุณจะไม่เจอกับความสัมพันธ์ที่ดี เพราะอะไร เพราะแม้แต่ตัวคุณเองยังไม่กล้าให้ความช่วยเหลือตัวเอง แล้วใครจะให้ความช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณยังไม่กล้าที่จะให้ความช่วยเหลือตัวเอง นั่นหมายความว่าคุณเข้มงวดกับตัวเองมาก คุณมีความไม่รักตัวเอง แล้วใครจะมารักคุณ เออ เพราะว่าโลกภายนอกมันคือภาพสะท้อนของโลกภายใน ความจริงภายนอก เรื่องที่เกิดขึ้นภายนอก คือสิ่งที่สะท้อนจากมุมมองภายในที่คุณมองตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณมีความกลัวและไม่ขอความช่วยเหลือ ถ้าคุณมีความกลัวและไม่ ไม่ขอให้ใครมาช่วยแก้ไข คุณก็จะไม่ได้รับความรัก จะไม่เจอความรักที่จะตอบสนองอย่างเต็มที่กับตัวเอง พอจะเข้าใจไหม อืม ประมาณนั้นค่ะ ถ้ายังไงลิสเป็นกำลังใจให้กับการเข้าไปมองในปมบาดแผลที่สร้างความกลัวเนี้ยให้คุณ และขอให้คุณมีสติและความรักนำทางเสมอ ขอบคุณค่ะ